เคยสงสัยไหมว่า ไอน์สไตน์คิดยังไงเรื่องมนุษย์ต่างดาว ผมจะเล่าให้ฟัง เรื่องมันเริ่มจากเอกสารลับฉบับหนึ่ง ว่ากันว่าไอน์สไตน์คลั่งไคล้เรื่องจักรวาลมาก มากกว่าที่เราคิด อาจารย์ครับ อาจารย์คิดว่ามีสิ่งมีชีวิตอื่นในจักรวาลไหมครับ เพื่อนร่วมงานถาม ไอน์สไตน์ยิ้ม เป็นคำถามที่น่าสนใจนะ ถ้าเราเชื่อในความยิ่งใหญ่ของจักรวาล มันคงเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก ถ้าเราเป็นสิ่งมีชีวิตเดียว แต่สิ่งที่น่าตกใจกว่านั้นคือ เขาเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวอาจจะมาเยี่ยมโลกแล้ว เพียงแต่เราอาจจะไม่รู้ตัว ไอน์สไตน์ศึกษาปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์แปลก ๆ และเปรียบเทียบกับหลักการทางฟิสิกส์ แล้วเขาก็พบสิ่งที่น่าเหลือเชื่อ การเคลื่อนที่แบบนี้มันขัดกับกฎทุกข้อที่เราเคยเรียนรู้ มันเหมือนกับมีใครบางคนหรือบางสิ่งจงใจบิดเบือนมัน หลักฐานที่เขาเจอมันคลุมเครือ แต่บ่งชี้ว่ามีอารยธรรมที่ก้าวหน้ากว่าเรามาก บทสรุปของไอน์สไตน์คือ มนุษย์ต่างดาวอาจจะมีจริง และอาจจะซ่อนตัวอยู่ในเงามืดของจักรวาล รอคอยเวลาที่เหมาะสมที่จะเปิดเผยตัว น่าขนลุกใช่ไหมล่ะ